เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่ใน ผมนายจีจีแล้วครับอยู่ในเกมของ Earn to Die 2นะครับผมมาต่ออะไรครับที่ห่างหายไปโคตรนานเพราะว่าเกิดการเปิดเทอมผมต้องเรียนหนังสือบ่อยๆนะ คือแบบว่าไม่มีเวลาอัดนะผม ไปต่อที่ Story Mode นะผมอะยังเล่นไปถึงไหนเลย ที่จะมาเริ่มใหม่หรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ยไม่เล่นหลายวัน ก็อยู่กับไอเด็กเนิร์ดเหมือนเดิม ว่าต้องเริ่มใหม่แน่ๆเลยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเปล่าครับอยู่วันที่22อ่ะแค่แบบ โอเคครับเราจะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมอะ อย่างที่บอกครับว่าภาค2มันเล่นยากกว่านะครับ ไปเถอะผมอะมันต้องวันแรกแล้วผ่านเรียบร้อย พุ่งอย่างเดียว คราวที่แล้วผมเล่นอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมมากๆเลย ว่าประมาณสักเดือนนึงกว่าแล้วแต่ผมกลับมาเล่นเกมนี้เนี่ยครับ แอนซอมบินแม่ง มีซอมบี้แปลกๆมาใหม่เพียบเลยนะผม แหม่ ภาคแรกก็เล่นไม่เต็มนะเอา ไอ้ตืด มีแบบนี้ด้วยครับผมอะ ซากรถนี่ไปหมดแล้วครับผมนะเป็นรถลอยถ้วยเลยนะผมบึม เสียงเพลงก็ใช้ได้ครับผมเสียงเกมก็ไม่ดังเกินใช่ไหมครับโอเคครับ น้ำมันหมด ใช้ได้ ไปใครขึ้นนะผม เนี่ยเงินได้น้อยมากๆเลยผมระเบื่อชีวิต ไม่มี sniper rifle ด้วยนะครับเนี่ย แต่ว่าค่อยดีเกมนี้ครับผมว่าภาพคือแบบว่ารถมันสวยนะแต่ว่าผมเล่นเป็นผู้ความมันนะไม่ได้คิดอะไรมากนะ คุณผู้ชมทางบ้านก็อย่าคิดว่าผมมันสแปมบวกถุย บอกว่านี่ผมภาคอะไรครับเนี่ย ก็ <coughs> ว่าไงซอมบี้ เล่นไปไม่ว่าอะไรกัน ไม่ลงท่อนั่นแหละควันขึ้นสุดยอด หมูปิ้ง <laughs> ผมจำได้แล้วคราวที่แล้ว แล้วนะหมูปิ้งอะหมูปิ้งเด็กเนื้อหมูปิ้งอะขายหมูปิ้งครับตอนนี้ก็ผมอะ น่าหอมอร่อยน่ากินมาก กระจายแหลก ควันดำนี่โชยมาเลย หมูปิ้งหมูปิ้งแต่อร่อยครับผมหมูปิ้งหมูปิ้งบินแล้วหมูปิ้งบินแล้ว น้ำมันหมด หมูหมดน้ำมันหมดไปด้านหน้าไป เป็นน้ำมันเพิ่มแล้วกันนะ เอาล้อก่อนดีกว่าจะได้แบบแรงๆสุดยอดล้อคันนี้ล้อรุ่นแม็กซ์ ไฮลักวีโก้ครับผม สุดยอดปัญญาอ่อน <laughs> ด่าตัวเองอีกกำมือ กลับต่อไป ไม่สนใจใครซอมบี้มาจากไหนเหยียบแม่งให้หมด เว้ย handsome เอ้ยไม่ใช่ awesome เดี๋ยวเฮ้ย มา handsome เฉยเลย <laughs> โชคดีนะที่มีเลื่อยด้านหน้าฮะไม่งั้นเหมือน part ก่อนนะ รถขายหมูปิ้งอันนั้นไง <laughs> รถขายหมูปิ้งจริงๆโอ้โหตอนนี้กระโปรงด้านหน้าหายไอ้หลังคาหายไปแล้วครับ กลายเป็นรถจิ๊บ รถจิ๊บไปแล้วอันนี้ ภาคสองที่สมจริงพอสมควรนะแบบมีการ อะไรพุงพังพุงพังนะแต่ว่า มันเล่นยากกว่าเดิม อ้ายติดอ้าว น้ำมันเสือกหมด ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ต่อครับความแรงของเครื่องไปต่อครับผม เราต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้ซอมบี้นับล้าน ผมจะดูจากภาพพื้นหลังนะผมสังเกต background ว่ามันจะเหมือนเดิมทุกช็อตนะ เนี่ย ภาพ background ด้านหลังอะ ก็เล่นไปเรื่อยๆฮะไม่ว่าอะไรครับน้ำมันอยู่ด้านหน้า เมื่อกี้ก็ประมาณครึ่งทางครับผมที่เราไปถึงเมื่อกี้นะ ผมต้องอาจจะซื้อรถคันใหม่หรือไม่ก็อะไรเงี้ย เกะกะเว้ย โอ้ย พูดเป็นเวลิเฟอร์ โอ้โหสุดยอดไส้แตก พูดด้วยความเต็มตัวครับผม ไปเลยแมกนัม เอ้ยควันขึ้นแล้วหมูปิ้ง หมูปิ้ง ไม่หมูปิ้ง หมูปิ้งแสนอร่อยหอมเหนียวไก่เหนียวไก่ หมูปิ้งผมอยากกินเหนียวไก่ทันทีเลยเนี่ย วับ โอ้โหรอเร่งดึงความ เฮ้ยเอ้ยหมูไม่ ควันขึ้นอย่างกับไฟ มีชุดเกราะ เอาเกราะนะ นี่ครับผมมาเพิ่มเกราะเข้ามา สุดยอดไปต่อรถจะได้พังยากๆหน่อย ไม่ใช่มาบึ้มกลางทางเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ยเรามันสปริงเด้งดึงมากๆโคตรชอบเลย เสยคาง หัวขาดไปซอมบี้ แล้วก็ อยากให้น้องๆคอมเมนต์หน่อยนะว่า ถ้าโลกนี้มีซอมบี้ แบบซอมบี้บุกเมืองแบบเนี้ย น้องๆจะหาวิธีรอดยังไง หนึ่ง จะใช้อาวุธ <laughs> ข้อที่หนึ่งจะใช้อาวุธแบบไหน ข้อที่สอง จะเลือกสถานที่อาศัยอยู่ที่ไหน สิ่งที่สาม อะไรวะ <laughs> จะคุณคิดว่าตัวเองจะรอดหรือไม่ แค่นี้แหละคำถามไป ก็ถ้าใครคิดได้ก็คอมเมนต์มาบอกครับผม เออน้ำมันหมด ไอ้สัสไอ้แสด ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปถึงครึ่งทาง โฆษณาปิดป้าย แล้วก็ตามด้วยกับซื้อน้ำมันจะต่อไป เงินหายาก พอดีผมอาจจะเล่นจบน่าเล่นจบอะ น่าจะเล่นจบแหละผมซื้อภาคเต็มมา ภาคเก่าของเก๊ <laughs> ภาคแรก เนี่ยขี้เกียจเล่นมากเลยน่าเบื่อ ผมเล่นหลายรอบแล้วแล้วก็กลับมา cast ให้ดูเฉย ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปเล่นเอง พี่ๆน้องๆหลานๆถ้าท่านหมูหมูกะไก่ ไป ซื้อเล่นเอง นะก็ อยากรู้จริงๆเลยพวกกล่องเนี่ยใครมาวาง เกะกะ ทูสโลยพุงแม่ง เปลืองน้ำมันนั่น ซอมบี้ก็หน้าตาเหมือนกันทุกตัว ไม่มีต่าง ภาคเก่าหน้าตาเหมือนกันนี่ก็มีสีส้มสีแดงสี นั่นแหละ น้ำมันจะหมดฤทธิ์สุดเดชแล้ว เฮ้ยพุ่งไปแมกนัมไปเลยแมกนัมแมกนัมไปเลยแมกนัม นี่คืออะไรเนี่ย Send help เหมือนจะเพิ่มน้ำหนักเราหรือว่าไงผมไม่เข้าใจ ช่างแม่งครับเล่นต่อไปไม่เอาดูวิดีโอเอ้ย เมื่อกี้ ดูวิดีโอแล้ว ช่างแม่งอะ ดูจากแผนที่นะผมอะไอ้บนริมในแผนที่ในแมปด้านบนนะผมมันจะมีรูปรถอยู่ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันน่าจะเป็นแบบจุด checkpoint ส่วนไอ้รูปรถน่าจะเหมือนว่าได้รถคันใหม่แหละมั้งครับ ถ้าผมไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าเห็นดูๆแล้ว มันคงแบบต้องใช้เวลานานมากกว่าผมจะเล่นเกมนี้ได้เนี่ยกว่าจะเล่นแบบ เสร็จอะ นี่ก็ผ่านเวลามาประมาณ8 นาทีแล้ว ผมก็ต้องให้ไว ต้องเร่งเครื่อง ต้องรีบไป chapter 2เอ้ย checkpoint 2ให้ได้ครับผม เอา off boot อ๋อ ไปเลยแมกนัม ตั้งชื่อรถว่าแมกนัม ไปเลยแมกนัมฉันเชื่อนายแมกนัม อุ้ยแมกนัมสู้ๆ backflip ได้ไหมเนี่ยแมกนัม เอ้ยรถติดอ้าว fail ก็มาได้ไกลพอสมควร มาเลยเครื่องแรงๆ ชน เสียงเพลงก็ไม่ต่างจากวันเดิมก็ เพลงตอนแรกเพลงตอนภาคหนึ่ง แต่ก็แค่กราฟิกมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยฮะ แล้วก็ใช่กราฟิกแล้วก็เปลี่ยนไปตรงที่ฮะสังเกตดูคนจะขยับได้นะ คนที่อยู่บนรถนะครับยกยิกไปยกมา เหมือนเล่นสงกรานต์ <laughs> เหมือนเล่นดิส เหมือนเล่นดิสนีย์แลนด์ โอ้โหกระจายสกระจาย ติดคำนี้มากเลยครับที่โรงเรียนนะพูดกันสกระจายปัญญาอ่อนมาก ผมติดคำว่าปัญญาอ่อนเนี่ย ปัญญาอ่อนใครๆก็บินได้ ตอนนี้ก็กลายเป็นรถ MTV ไปแล้วยังเทพเลย น้ำมันก็ใกล้สึกหรอ โอ้ครึ่งแรงก็จริงเหอะ จะไปไกลกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไถไปไถไป อะไร ใจเย็นๆก็มาได้ไกลพอสมควรนะผม ไหนจะเอาน้ำมันเพิ่มหน่อย ไป 1 2 3 4 5 6หัวขาดไปหนู ชนซอมบี้มันทำให้รถช้าลงเนี่ยผมไม่ชอบตรงนั้นแหละ ถอยไปจะไปกู้โลก รถนี่ก็แรงจริงๆเลย เปลี่ยนล้อมาใหม่ ผมไปซื้อ Ford Ranger ดีไหมเนี่ย รับรองแรงชัวร์ 100% แล้วก็ทางไหนไปทางไหน ทางไหน พุ่ง เอาออฟบูทเอาบูทหมดแล้วไม่มีรองเท้าใส่ถุย เอามารองเท้าบูท <laughs> อะไรก็ เล่นกับตัวเอง โอ้ยอีกแหละ โอ้ยเกาะโอ้ยเอาตะไบเลื่อยพังแล้วผม โอ้ยอย่างนี้ก็ชนแหลกครับผมกระโปรงหน้ารถไปแล้วครับผม อะไรยืนโชว์เท่ เอ้ยปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันด้านหน้าปั๊มน้ำมันมา น้ำตาจะไหลขอแชร์ โฆษณา เอาน้ำมันเพิ่มมาผมเพื่อความเร็วแรงถึงนรก ยิ่งกว่าฟาส7 1 2ไป backflip ได้ไหมเนี่ย เรียกมันภาคหนึ่ง backflip เหยียบหัว เหยียบ ไอ้ผีไม่มีหัว ได้โปรดครับอย่าข่วนนะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> ไม่ใช่ละ ผีหัวขาดผีไม่มีหัว เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบคว่ำละกระจายไปฟักโรด้า อือหืออือหืออือหือ อือหือ ซอมบี้เกะกะ อุ้ย ตรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยตาใบเลื่อยพัง <laughs> นี่ใครจะไปรอดจะไปถึงกันด้วยน้ำมันก็ เริ่มสึกหรอแล้วไป แรงกระแทกทำให้รถช้าลงนะครับ ยืนโชว์เท่ เหยียบหัว เฮ้ยเอาซอมบี้ลื่นล้ม หล่อลื่นเหรอโอ้ย เพิ่มมาได้นิดนึง เลเตอร์ผมอะไรนาวเฉยเลย13 นาทีแล้ว ผมต้องรีบเล่นแล้วเนี่ย ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเล่นมาแล้วไม่ไหวแล้ว จะ15แล้ว ถ้าเป็นรอบนี้จบผมก็ ไม่ไหวจริงนะ จะ15แล้วผมอัพคลิปลงไม่ได้ <laughs> โอซัม สุดยอด ไปครับต้องขับแบบทนุถนอมหน่อย คราวนี้เราแต่ว่าต้องไปให้ไกลครับผมต้องประหยัดน้ำมัน อือ สุดยอด โอ้โอเค สวยสวย คราวนี้ไปสวยก็สวย อึ๊บ อุ้ย ลงล่างก็ได้ไว้เผื่อจะเร็วกว่า ไม่เร็วกว่าเลย ช้ากว่าเดิมอีก นั่งลุงลัง น้ำมันก็โอ้สึกหรอแล้วแป๊บเดียวเอง เพดานพัง หมูปิ้งก็ไหม้และเหนียวไก่ครับผม มาเข้ามา มา เอ็งโชว์เท่เอาไม่โดน ไม่เป็นไรครับ เส้นชัยเราอยู่หน้าน้ำมันก็สึกหรอแล้ว พุ่งไป ไปเลยเฟรมไคเซอร์ ปั๊มปั๊ม เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้าต่อให้อีกหน่อยนะ ยังต้องรีบครับผมถึงแล้วจะ15แล้วเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆนะ41 40 จะ15นั้น เอางั้นว่าผมขอตัดไปก่อนแล้วกันนะ มันจะ15แล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ